หวัดดีเอฟซี มื้อนี้ตอนเช้าก็ 14 องศาครับ มื้อนี้หนาว หนาวคักกว่าซุมื้อครับ 14 องศา มื้อนี้วันนี้กะ เช้านี้กะเฮาสิลาบนกครับ เฮาถอนขนเรียบร้อยแล้วครับ นก เฮาได้นกมาสองโต เฮาได้นกมาสองโต แต่ประเภทนกนี่เฮาสิบ่บอกเด้อครับว่านกอีหยัง เฮาได้มาสองโตครับ นก เดี๋ยวเฮาสิมาลาบเช้านี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า 14 องศา โอ้ หมอกลงหนาครับมื้อนี้ หนาตึ๊บเลยครับ ตอนนี้เวลากะ 8-9 โมงแล้ว หมอกยังบ่ทันจางเลยครับ นี่ครับ เช้านี้เฮาสิมาลาบนกกัน มาเบิ่งกันว่าสิแซ่บน่ากินส่ำใดครับ เป็นตากินบ่ นกสองโตนี่ครับ เฮาถอนขนไว้ เดี๋ยวเฮาสิลนไฟบัดนี้ นี่ครับ ไฟเฮากะดังไว้แล้ว ไฟเฮาดังไว้แล้ว ติดตามกันนะครับเด้อ มื้อนี้ครับ บัดนี้ก่อนเฮาสิลาบ เฮาก็ต้องลนไฟ ให้มันออกจังซี่ครับ นี่ ตัวนี้ลนเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ลนเรียบร้อยแล้ว
ลนถ่านไหม มันจะหมด
ตัวนี้ลนแล้ว นี่ครับ ลนให้มันออก โอ้ นกมันดี
กันจื้อเลยอะ มันจะนี่มันกินอยู่เนี่ย
นกหนาวมันก็เลยมัน
มันสั่งมันนี่แหละ
นี่ เอาลนเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ มันดีครับ มันดี มันดี จั่งมาแซ่บๆ นำกันครับ เช้านี้ เช้านี้ก็ลาบนก อ่อมนก นี่แหละครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกัน โอ้ย เสียงมันจาดๆ เลยครับ โอ้ มันครับ นี่ครับ นก ประเภทนกเขาก็บ่บอกดอกนกอีหยัง ให้เอฟซีเบิ่งเอาครับ เฮาบ่รู้นกใดอนุรักษ์บ่อนุรักษ์ นี่ครับ โอ้ มันคักเนาะ เดี๋ยว ลาบคือสิมันคักเนาะ
บ่อนุรักษ์หรอ
จั่งมาเบิ่งกันครับ ว่าลาบมันสิแซ่บบ่ แซ่บส่ำใด มันส่ำใด มาติดตาม
มันบ่เป็นนก ของนกสิขายอยู่เนาะ คือนกหัวจุกหัวจิกเขาดิ หัวจุกเป็นสัตว์เศรษฐกิจเนาะ มันเป็นสัตว์กินซื่อๆ
โอเค อันนี้ก็ถึงเวลาฟัก เอาขึ้นมาคั่ว
จะกินรุ่นเนาะ
นี่ครับนี่ก็ขามัน
หัวต้มมาแล้ว
มาเบิ่งมาลุ้นกันครับ โอ้มันครับ มันครับ มันเต็มท้องนี่เนาะ นกมันหนาหนาวแล้วมันก็เลยมัน มันเลยเป็นตะกินก็ตอนมันหนาหนาว
จบเชียงให้ใส่ลาบตัวนึง เอาสัก ปิ้งบ่ปิ้งก็อ้อมมันสัก ทุกมื้อเสียบปิ้งก็เสียบเสียบเลยนกมัน
มันติ
มันหอม บ่คือไก่คือเป็ดดิ มันหอม นี่ก็มันจะใส่ลาบต้มใส่ลาบเหมาะ
เรียบร้อยไปตัวหนึ่งแล้ว ลอยไปตัวหนึ่งแล้ว
มันจะลาบ
โอ้มันดีเครื่องในมัน อันนี้สีไว้ต้มนี่สีต้มน้ำซุป
ต้มเห็ด น้ำซุปมันตัวนี้
ต้มน้ำซุป อันนี้สีลาบ
พี่ตัวพี่สีลาบตัวนี้เอาไว้
นี่
ปิ้งมุ้ยปิ้งก็อ้อม
ตัวนี้มันอ้วนก็เลยสีลาบ ตัวนี้ไว้จะอ้อมหรือปิ้งก็ได้
คนละพันนี่นก
ฮะ
คนละพันชุดหนึ่งไล่ชุดหนึ่งขาวมุนมุน นกคนละพัน ทอดแต่กุลเดียวกัน
คุณนกเดียวกัน นี่ครับอันที่ต้มน้ำซุป
ออกแล้ว
นี่เขาก็ต้มน้ำไว้ถ้าเพชรน้ำซุป เพชรน้ำต้ม ไป ลุก หม้อกำลังเดือด ใส่มะขามกับ
มียังนี่ บ่สมปานยังบ่ตา
ใส่มะขามใส่มะขามไว้มันสมต้มสมครับต้มสม
ก็มันไงไผสิมาหมอกให้ว่า
จะใส่เกลือ ใส่เกลือ
เขาหมอกลงไปเลยให้คิด
ลงมันนี่ละ
เกลือมัน เข้มจักหน่อย
เรื่องพริกไทย
เวลาเขาฝักเขาก็ฝักเลยครับนี่ ฝักเลย ทั้งกระดูกมันแหละครับฝักมัน มันก็มุนเอง
จังบ่หนีอมจังบ่เป็นแอะตัวเฮาดูใส่
แต่ทีนี้เขาก็จะต้ม
ที่ใส่หมอนี่
นี่อันนี้เขาสิไปใส่หม้อเลยพอดีละ เขาก็จะเอาตัวนี้เทใส่
มัน
นี่ครับ เรียบร้อยครับ ทางนี้ก็ฟักกัน
ตกบุกส่งออก
ตามเบิ่งกันครับ ลาบ เรียบร้อยแล้วครับมุนแล้วลาบนี่ นี่แหละครับมาเบิ่งวิธีทำกันครับบัดนี้ มาเบิ่งว่าสิน่ากินส่ำใดครับ ลาบตัวนี้เฮาไว้ถ้าอ่อม นี่ไว้ถ้าอ่อมครับนี่ ฟักให้มันละเอียดครับคือเฮาลาบเนื้อหมูเนื้อหยังนี่แหละ มะขามที่เฮาใส่ต้มก็บ่ต้องไปเอาไปไกลเลยครับนี่เอาตรงนี้เลยนี่ ข้างเถียงนานี่เลยครับมะขามกระดกดก เวลาต้มส้มต้มหยังเฮาก็เอามะขามอยู่นี่แหละครับ บ่ได้ซื้อได้หาเลยครับอยู่กลางทงกลางทามีสุแนว นะครับ เนี่ยอยู่เทิงโพนนี่แหละครับ โพนข้างเถียงนี่แหละ นี่ก็ใกล้สิแหลกแล้ว นี่ คือเฮาลาบเรียบร้อยแล้ว เบิ่งกันมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันครับบัด วันนี้เฮาก็บีบมะนาวใส่ครับ บีบมะนาวใส่อันที่เฮาลาบไว้
ทุกอย่าง
บีบมะนาวบีบ
ไม่เลยเป็นพักนะ
นี่คือผักที่จะ สม
งอกบัวตัดเพื่อจะปลูกได้เถอะ จะปลูกเก็บกินไหมเนาะ
แซ่บ
เอาน้ำซุปที่เราต้มไว้นี่แหละมาเทใส่ ลวกให้มันสุก นี่ครับ นี่ น้ำซุปส้มๆเราที่เราใส่มะขามไว้นี่ นี่ครับตักน้ำซุปมาใส่ ใส่จนมันสุกพุ่นละครับ
อ้ายก็อู้ตัวไป
นี่
โอ้โอ้
เราก็สิไปอูไฟอีกเทียหนึ่งให้มันสุก
โอ้
เราก็เอาตัวนี้มาอูไฟให้มันสุกครับ แล้วสิลาบนี่ นี่ครับล้างไฟใส่เขามันร้อนๆมันสุกๆครับ จังสีมาปรุงลาบกันครับมาเบิ่งครับ
ไอ้อันคอย
ว่าสิน่ากินซ้ำใดครับเป็นเครื่องในมันเฮาสิซอยใส่ลาบ เป็นหมูตับหมูไตหมูหยังมันนี่แหละครับเครื่องใน นก ใส่พร้อมครับ โอ้โหไว้นี่ก็จะเริ่มสุกแล้วครับฟดแล้ว ปูมันสุกๆแล้วเราจังไป ส่งลาบใส่เครื่องปรุงใส่หยังครับนี่ มาติดตามกันครับ นี่สุกแล้วเฮากะลาบมา เฮากะเทใส่ซ้ำไว้ ไว้จะส่งลาบครับนี่ นี่ลาบ เดี๋ยวเฮากะสิเอาเครื่องในใส่ นี่ก็หั่นหอม หอม หอมเปรย์ สะระแหน่ ผักชี ไว้จะส่งลาบครับนี่ ทั้งพุ้นก็เป็นเครื่องในมัน เครื่องในมัน สิซอยใส่ลาบ อันนี้สิใส่พริกผง พริกที่เฮาขั่วตำใหม่ๆ จั่งสิหอม
โอ้ย ตำบักพริกกี่ไร ตำบักพริก
พริกขั่ว พริกป่น ใส่ลงไป อันนี้ก็สิเป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วเฮาก็คั่วใหม่ๆ มันจั่งหอมครับ คั่วไว้โดนมันก็บ่หอม มันสิหืน ข้าวคั่วเมื่อกี้แหละครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ หอมๆ สีสันเริ่มน่ากินแล้วครับ ผักครับ ผักที่เราใส่ไว้ แล้วก็หมูเครื่องในที่เราซอยไว้ เครื่องในมัน นี่ครับ คนผสมกันไป เดี๋ยวมันก็แข็งเองครับ เพราะว่าเราใส่ผักใส่หยังแล้ว ใส่ข้าวคั่วใส่หยังไปแข็ง นี่ครับ หอมคือหยังนี่ครับ อันนี้ก็ใส่ผงนัวครับนี่ ผงนัว
โอ้ ปลาก็จะบ่คุ้ม
หยอดน้ำปลาจักหน่อยนะครับ สีสันก็เริ่มน่ากินแล้ว มากินนำกันครับ เอฟซีทุกคน ครับ สีสัน น่ากินแล้ว นี่แหละครับ ลาบนก ลาบนกครับ ลาบนก ใส่เครื่องใน
บ้าน
เอากะซิมเบิ่ง บัดนี้เป็นตาแซ่บไป รสชาติได้ไป บ่ได้เฮาก็ใส่เพิ่ม
พอ
โอ้ รสชาติโอเคเลยครับ สุดยอด บัดนี้มาตักบัดนี้ครับ
ใจเย็น
ใส่น้ำกัน เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งต้มน้ำซุปมัน แล้วก็ลาบมันครับ สีสันน่ากินบ่ครับ เอฟซีทุกคน มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกันบัดนี้ กับลาบนกครับ กับต้มนก ต้มน้ำซุปมันครับนี่ นี่ครับ สีสัน เรียบร้อยครับ มากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับบัดนี้
แซ่บๆ
โอ้ แซ่บๆ กันครับ ข้าวเช้ามื้อนี้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีทั้งหลาย กินลาบนกกันมื้อนี้